สมองและสองแขนเป็นแกนหลัก ชีวิต แม่อุทิศ ความรัก และเมตตา คุณธรรม ประจำใจ และความหมายล้ำชีวา เกินกว่า จะหาสิ่งเปรียบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมกำลังนั่งอ่านคำสั่งเสียของแม่คนหนึ่งที่มีถึงลูกๆของเธอทุกคน คำสั่งเสียนี้บอกว่า เมื่อแม่สิ้นชีวิต ขอให้ปฏิบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง นำส่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ทันทีเมื่อหมอตรวจว่าหมดลมหายใจแน่แล้ว สอง ไม่ขอรับเกียรติยศใดๆทั้งสิ้น สาม ประกาศทางวิทยุและลงหนังสือพิมพ์เพื่อแจ้งข่าวให้ญาติมิตรทราบ สี่ ไม่มีการสวดอภิธรรมทั้งนี้ไม่รบกวนญาติมิตรที่ต้องมาร่วมงาน ห้า มีพิธีไว้อาลัยที่สถาบันปรีดีพนมยงค์โดยนิมนต์พระที่นับถือแสดงธรรมกถาเช่นเดียวกับที่ได้จัดให้ปานและทำบัตรสำหรับหนังสือที่ระลึก หก ไม่รบกวนญาติมิตรไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือเงินช่วยทำบุญ เจ็ด เมื่อโรงพยาบาลคืนศพก็ทำการฌาปนกิจอย่างเรียบง่าย แปด ให้นำอัฐิและอังคารไปลอยที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นสถานที่ที่แม่เกิด เก้า หากมีเงินบ้างก็ขอให้บริจาคเป็นทานแก่มูลนิธิต่างๆที่ทำสาธารณกุศล และ สิบ ขอให้ลูกทุกคนปฏิบัติตามที่แม่สั่งไว้อย่างเคร่งครัดไม่ต้องฟังความเห็นของผู้หวังดีทั้งหลายลูกๆที่ปฏิบัติตามคำสั่งแม่จงมีความสุขความเจริญ คำสั่งนี้เขียนไว้ที่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสอง สาทรสามเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดในขณะที่แม่มีอายุแปดสิบหกปีเก้าเดือนท่านผู้ชมฮะและวันนี้ผมอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสองสาทรสามกับลูกสาวของคุณแม่อาจารย์ Dusdi พนมยงค์และแน่นอนฮะจดหมายฉบับนี้เป็นของท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์อาจารย์ดุษฎีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เนื่องในวันแม่ฮะวันนี้อยากจะชวนอาจารย์คุยเรื่องคุณแม่ของอาจารย์คือท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์
ค่ะ
อยากจะชวนอาจารย์คุยก่อนว่า อะไรคือความประทับใจสูงสุดในชีวิตที่อาจารย์มีต่อคุณแม่ของอาจารย์ฮะ
คุณแม่เป็นผู้ผู้ให้กำเนิดที่ประเสริฐสุดคุณแม่เป็นคนที่ มีความเข้มแข็งคุณแม่เป็นคนที่ มีความอดทนสูงแล้วก็คุณแม่ก็เป็นคนที่มีความเสียสละ แล้วคุณแม่ก็ยังเป็นคนที่กล้าหาญมีคุณธรรมมีความรักมีความเมตตา เอ่อคุณแม่ก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของลูกๆค่ะ
ครับอาจารย์ฮะในช่วงหนึ่งของชีวิตครอบครัวของอาจารย์ท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวเนี่ยต้องลี้ภัยการเมืองไปอยู่ต่างประเทศและในเมืองไทยก็เหลือท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์
ค่ะ
เป็นผู้ที่ดูแลครอบครัวในภาวะที่เรียกได้ว่าบ้านแตกสลายขาดอะไรเป็นหลักยึดในชีวิตที่ทำให้ท่านสามารถประคองลูกๆทุกคนรวมทั้งชีวิตของตัวท่านไว้ได้ในยามยากลำบากเช่นนั้นฮะอาจารย์
เออ เราบ้านแตกแต่สะแหรกไม่ขาด
ครับ
ความผูกพันในครอบครัวยังมีอยู่อย่างแน่นแฟ้นคุณพ่อต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ คุณแม่เป็นทั้งพ่อและแม่ของลูกๆในเวลาเดียวกันคุณแม่ดูแล
ครับ
ทุกสุขของลูกดูแลเรื่องการเรียนดูแลเรื่องการใช้ชีวิตของลูกๆดูแลทุกอย่าง ให้ลูกๆเนี่ยเติบโตไปในทิศทางที่สมควรจะเป็น
ครับช่วงนั้นมีความยากลำบากไงฮะในเวลาที่คุณพ่อซึ่งเป็นเสาหลักไม่อยู่ครับอาจารย์
ช่วงนั้นพอดีเราก็เผชิญกับ อำนาจ มืดที่คุกคามครอบครัวเราตลอดเวลาอย่างเช่นอยู่ที่บ้านเนี้ยก็จะมีตำรวจลับก็มาเฝ้าหน้าบ้าน ทุกๆการเคลื่อนไหวของคนในบ้านเนี่ยก็จะถูกจับตามองเออส่วนทางเรื่องการกินการอยู่นี้จริงๆแล้วเราก็อยู่อย่างเออพอมีพอกินก็ไม่ได้ลำบากอัตคัดจนเกินไปก็ที่สำคัญมีคุณยายเป็นคนช่วยดูแลด้วย
ครับ และในช่วงหนึ่งของชีวิตหลังจากนั้นนอกจากท่านอาจารย์ปรีดีจะต้องลี้ภัยไปต่างประเทศแล้วท่านผู้หญิงเองก็ถูกจับกุมคุมขังเป็นเวลาถึงแปดสิบสี่วันช่วงนั้นท่านจัดการชีวิตครอบครัวจัดการกับลูกๆอย่างไรฮะ
วันที่คุณแม่ถูกจับนะคะจำได้ว่าคือยังมีลูกเล็กๆอยู่สองคนตอนนี้ลูกบางคนก็โตแล้วก็
อาจารย์อายุเท่าไหร่ฮะตอนนั้น
ตอนคุณแม่ถูกจับอายุสิบสี่
ครับ
สิบสาม สิบสี่ นอกนั้นก็โตแล้วก็เหลือเล็กๆสองคนคือตัวดิฉันเนี่ยกับน้องสาววานี คุณแม่วันคุณแม่ก็ไปรับเราที่โรงเรียนกลับมาบ้านแล้วก็บอกว่าเนี่ยก็สรุปว่าถูกจับแล้วคุณแม่ก็ให้คุณน้าเนี่ยพาเราไปอยู่โรงเรียนประจำ ก็ไปอยู่โรงเรียนประจำช่วงหนึ่งเสาร์อาทิตย์ก็ไปอยู่คุณแม่ที่สันติบาล วันจันทร์ถึงศุกร์ก็อยู่โรงเรียนประจำ
ครับ
ตลอดแปดสิบสี่วัน
คุณแม่ได้อธิบายให้อาจารย์เข้าใจไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวพนมยงค์
คือเนื่องจากตอนนั้นยังเด็กนะคะทราบอย่างเดียวว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมคุณแม่ไม่ได้ทำผิดคุณแม่โดนข้อหากบฏภายในภายนอกราชอาณาจักรแล้วยังข้อหากบฏสันติภาพคือรักสันติภาพจึงเป็นกบฏเพราะฉะนั้นเราก็รู้แค่นี้ว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม แต่ว่าในรายละเอียดก็ยังเด็กอยู่ก็ไม่ค่อยรู้มาศึกษามารู้ทีหลังว่า มันเป็นขบวนการที่จะทำลายล้าง ชื่อเสียงเกียรติภูมิของนายปรีดีเมื่อจับคุณพ่อคือนายปรีดีไม่ได้ก็ต้องจับคุณแม่แล้วก็พี่ชายที่ชื่อปานพนมยงค์ถูกจับในช่วงเดียวกัน
ครับ ความยากลำบากของการตัดสินใจครั้งหนึ่งที่ท่านผู้หญิงตัดสินใจที่จะไปอยู่กับอาจารย์ปรีดีที่ประเทศจีนโดยลี้ภัยการเมืองในขณะที่ต้องทิ้งลูกชายหนึ่งคนไว้
ค่ะ ในคุก
ในคุก ที่ประเทศไทยเป็นอย่างไรฮะอาจารย์ตอนนั้น
คุณแม่ก็บอกว่าเมื่อเมื่อคุณแม่ได้รับการ สั่งไม่ฟ้องนะคะแปดสิบสี่วันก็ออกมา กลับมาอยู่บ้านคุณแม่ก็คิดว่าอยู่ไม่ได้แล้วประเทศไทยเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยเผด็จการเนี่ยพยายามที่จะ ทำลายล้างครอบครัวเราอยู่ไม่ได้ก็เลยพาลูกเล็กๆสองคนคือตัวดิฉันเนี่ยกับน้องสาวเนี่ยก็ไป เดินทางไปค่อนโลกนะคะจากกรุงเทพไปฝรั่งเศสจากฝรั่งเศสไปสต็อกโฮล์มไปฟินแลนด์แล้วก็ข้ามไปที่มอสโกเดินทางโดยรถไฟสายไซบีเรียแปดวันไปจนถึงกรุงปักกิ่ง
ครับแล้วการที่ต้องทิ้งลูกชายคนหนึ่งไว้ในประเทศไทยคุณแม่อาจารย์รู้สึกยังไงฮะ
คือตอนที่คุณแม่จะต้องจากจากกรุงเทพไปเนี่ยคิดว่าคุณแม่มีความทุกข์นะคะมีความทุกข์ที่ ลูกชายยังจะต้องโทษจองจำตอนนั้นยังไม่ได้ตัดสินต่อมาเนี่ยตัดสินจำคุกยี่สิบปี แล้วก็ได้รับโทษลดโทษสิบสามปีแต่หลังจาก ปีสองพันห้าร้อยก็มีการมีรัฐโทษกรรมก็ได้ได้รับการปล่อยออกมาแต่คุณแม่เนี่ยไปก่อนช่วงนั้นคิดว่าแน่นอนสำหรับหัวอกคนเป็นแม่ลูกก็ไม่ได้ทำผิดเหมือนกันแล้วก็ได้รับเคราะห์กรรม มันเป็นเช่นนั้นเอง
ครับชีวิตในเมืองจีนของครอบครัวอาจารย์เป็นยังไงบ้างฮะ
เอ่ออยู่ที่ประเทศจีนคือคุณพ่อไปก่อนนะคะห้าปีให้หลังคุณแม่ก็พาลูกเล็กๆสองคนเนี่ยตามไปอยู่ด้วย
ครับ
ทางรัฐบาลจีนประเทศจีนพรรคคอมมิวนิสต์จีนดูแลเราอย่างดีเยี่ยมเลย
ครับ
เราอยู่ในฐานะ แขกเมืองของเขา ชีวิตความเป็นอยู่นี้จะไม่เหมือนคนจีนทั่วไปจะจะพิเศษมากๆเลยแต่ว่าในขณะเดียวกันคุณพ่อเนี่ยก็เป็นคนที่มองเห็นการไกลมองเห็นว่าการที่ลูกๆเนี่ยได้มาใช้ชีวิตอยู่ประเทศจีนเนี่ยควรจะได้ศึกษาเล่า เล่าเรียนแล้วก็เรียนรู้สิ่งที่ดีๆของเขาเพราะช่วงตอนนั้นเนี่ย ลูกเล็กๆสองคนเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปทำนาไป ทำงานโรงงานเพราะคุณพ่อพูดอยู่เสมอว่า แรงงานเป็นบ่อเกิดแห่งความไพบูลย์คือการทำงานเนี่ยจะทำให้เราเนี่ย มี มีความสุขมีพลัง
ครับในขณะที่รัฐบาลไทยในช่วงเวลานั้นพยายามที่จะขับไสไล่ส่งหรือว่าบีบกดดันทางการเมืองกับครอบครัวของอาจารย์อะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้รัฐบาลจีนให้เกียรติครอบครัวพนมยงค์อย่างสูงฮะ
ใช่ค่ะ คิดว่านะคะอันหนึ่งคือที่ทางผู้นำของรัฐบาลจีนพูดอยู่เรื่อยว่าในปรีดีพนมยงค์เป็นหนึ่งในผู้ที่รักชาติแล้วก็ต่อสู้กับ ญี่ปุ่นผู้รุกรานซึ่งจีนตอนนั้นก็ถูกญี่ปุ่นรุกรานเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นเพื่อนร่วมรบ ค่ะ
ใน ช่วงเวลาที่อยู่ในประเทศจีนครอบครัวอาจารย์ใช้ชีวิตยังไงท่านผู้หญิงดูแลลูกดูแลครอบครัวยังไงฮะ
เออประประเทศจีนคือในสมัยนั้นเขายากลำบากมากๆเลยทุกอย่างต้องปันส่วนคนจีนนี่ไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะมีกินแต่ว่าสำหรับเราเขาก็ดูแลเราอย่างดีคุณแม่ก็ทำหน้าที่แม่บ้านก็ดูแลทุกสุขของลูกๆแต่เราก็มีแม่ครัวมีคนขับรถมีคนทำงานบ้านทำความสะอาดบ้าน คุณแม่ก็ดูแลอยู่ห่างๆโดยเฉพาะดูแลเรื่องการเรียนของลูกๆ
ครับ ทำไมช่วงหนึ่งหลังจากที่อยู่สาธารณรัฐประชาชนจีนมาได้เป็นเวลาพอสมควรถึงตัดสินใจไปใช้ชีวิตที่ฝรั่งเศสต่อครับอาจารย์
สำหรับคุณพ่อหรือคุณแม่หรือลูกๆใช่ค่ะคือสำหรับคุณแม่คุณแม่ก็เดินทางออกจากประเทศจีนก่อนต่อมาคุณพ่อก็เดินทางออกมาบ้างหลายคนตั้งคำถามว่าเออทำไมเหรอมีปัญหาอะไรจริงๆไม่มีปัญหาคุณพ่อเห็นว่าการที่จะต้องพบปะเพื่อนฝูงลูกศิษย์ลูกหาเพื่อจะสานต่อภารกิจในการรับใช้ชาติและราษฎรไทย
ทุกๆคนครับไปทีละขั้นใช่ไหมครับ
ถ้าอยู่ที่ประเทศจีนเนี่ยโอกาสนี้มีน้อยเพราะว่าสมัยนั้นไทยกับจีนยังไม่เป็นมิตรกันเหมือนอย่างทุกวันนี้คนไทยไปประเทศจีนกลับมาส่วนใหญ่มักจะถูกจับ การติดต่อสื่อสารก็เป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะฉะนั้นการที่คุณพ่อ เดินทางออกมาอยู่ฝรั่งเศสอยู่ที่กรุงปารีสเนี่ยโอกาสที่จะได้พบปะทำงานเพื่อประเทศชาติเนี่ยมีมากกว่า
ครับชีวิตความเป็นอยู่ของอาจารย์ปรีดีในฝรั่งเศสเป็นยังไงในฐานะที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบุรุษอาวุโสเป็นผู้นำเสรีไทย
อืม ก็มีบ้านหลังเล็กๆก็อยู่กันอย่างค่อนข้างจะ คับแคบนะคะบ้าน
ครับ
แล้วก็มีบำนาญซึ่งจำนวนน้อยมาก แต่ว่าบำนาญนี้กว่าจะได้มาก็ต้องต่อสู้คือต้องฟ้องยื่นฟ้องรัฐบาลไทยในขณะนั้นจนในที่สุดก็ได้รับบำนาญ อืมก็ลูกทุกคนต้องไปทำงาน
ครับอาจารย์ทำอะไรฮะช่วงนั้น
ลูก เออสอนดนตรีค่ะอาจจะเป็นความโชคดีกว่าพี่น้องคนอื่นพี่น้องคนอื่นเขาต้องไปทำงานที่หนักเช่นไปทำงานเสิร์ฟไปทำงานบ้าน
ครับ
แต่ตัวของดิฉันเนี่ยโชคดีที่ว่าไปสอบแล้วก็สอบได้ไปเป็นครูสอนเปียโน
ครับชีวิตในบ้านเล็กๆแห่งนั้นเป็นยังไงฮะ
อบอุ่นค่ะเพราะว่าเรามีคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็น เป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วก็มีพี่น้องก็อยู่ด้วยกันหมดก็เราอยู่กันอย่างคือเนื่องจากว่าเราเนี่ยจุดมุ่งหมายในชีวิตเราเนี่ยพี่น้องเนี่ยใกล้เคียงกันคือเรามีชีวิตอยู่เพื่อ ทำงานรับใช้สังคมรับใช้ ราษฎรไทยอย่างซื่อสัตย์สุจริตเท่าที่จะทำได้เพราะฉะนั้นเราอยู่กันอย่าง รักใคร่กันแล้วก็อบอุ่นค่ะ
ครับอาจารย์ถ้าเราคุยกันมาตลอดในช่วงแรกเนี่ยเห็นว่าครอบครัวอาจารย์ถูกกระทำย่ำยีถูกกดดันทางการเมืองค่อนข้างสูงแต่ถ้าไปอ่านประวัติท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์จะไม่มีเลยแม้แต่ประโยคเดียวที่พูดถึงความคับแค้นและการอยากจะแก้แค้น
เอออันนี้ต้องพูดถึงคุณพ่อด้วยทั้งคุณพ่อและคุณแม่ยึดหลักพุทธศาสนา
ครับ
อันหนึ่งก็คือว่าธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม อีกอันหนึ่งที่คุณพ่อยึดหลักพุทธวจนะที่บอกว่าความดีที่ก่อสร้างไว้ไม่มีวันสูญหาย
ครับ
เพราะฉะนั้นเอ่อเมื่อยึดหลักพุทธศาสนาแล้วแล้วเราก็เข้าใจว่าทุกอย่างมันก็เป็นเช่นนี้เองเนี่ย เอ่อ ทุกอย่างมันต้องดำเนินไปตามหลักของธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราก็อยู่คุณพ่อคุณแม่โดยเฉพาะก็อยู่ได้อย่าง ปกติสุขแล้วก็ไม่เคยคิด แค้นใจหรือว่าจะแก้แค้นสิ่งเหล่านี้ไม่มีแล้วก็ปลูกฝังให้ลูกๆด้วย
กับ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของชีวิตคุณแม่อาจารย์คือท่านผู้หญิงพูนสุขใช้อะไรเป็นเครื่องข่มใจฮะ
คิดว่าช่วงที่ลำบากที่สุดของคุณแม่คือช่วงติดคุก
ครับ
อยู่ที่สันติบาลแปดสิบสี่วัน คุณแม่คงจะยึดหลักธรรมะเช่นเดียวกันเพราะชีวิตของคุณแม่เนี่ยตามที่ ท่านเจ้าคุณพระพรหมคุณาภรณ์ท่านก็พูดเอาไว้ว่า เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทย ผ่านสิ่งที่เลวร้ายและสิ่งที่ดีๆมาก็มากมายแต่ว่าเมื่อมีธรรมะอยู่ในใจเนี่ยมันจะทำให้อุปสรรคทุกอย่างเนี่ยก็ผ่านผ่านพ้นไปแล้วก็ คุณพ่อและคุณแม่เป็นคนไม่ท้อถอย
ครับความเข้มแข็งในตัวท่านผู้หญิงคือคุณแม่ของอาจารย์นี้ได้มาจากไหนฮะ
คิดว่ามาจากคุณตาคุณยายนะคะคือคุณตาคุณยายเนี่ย ก็เป็นผู้ที่แน่นอนเป็นผู้ให้กำเนิดคุณแม่แล้วก็ได้สั่งสอนสิ่งที่ดีๆให้คุณแม่อย่างเช่นเรื่องความเข้มแข็ง คุณแม่เล่าให้ฟังว่าคุณตาเนี่ยพาลูกๆเนี่ยคืนวันหนึ่งเนี่ยเดินผ่านป่าช้าจากถนนสีลมไปสาทรป่าช้าฝรั่ง
ครับ
กลางคืนซึ่งดึกแล้วคุณตาเดินนำแล้วก็ลูกๆคุณตามีลูกสิบสองคน เดินตามคุณแม่เนี่ยรั้งท้ายเพื่อจะบอกลูกๆว่าผ่านป่าช้าผีไม่มีสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ เราต้องไม่เชื่อแล้วก็นั่นนะค่ะคิดว่าเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คุณแม่เนี่ยเป็นคนเข้มแข็ง
ครับ